สวัสดีครับ ดูการกระทำกันระหว่าง ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนะครับ ทั้งบวกลบคูณและหารนะครับ ดูการบวกก่อนเลย f of x เปลี่ยนสีดีกว่า f of x เนี่ยเอาไปบวกกับ g of x นะครับ บวกกัน ก็จับฟังก์ชัน f ตั้ง square root 4ลบ x เอามาบวกกับ square root 3บวก x เครื่องหมาย root 2 อันบวกกันนะครับ ก็ ถ้าข้างในเหมือนกันก็บวกกัน เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน แต่ว่านี้ไม่เหมือนกันก็ติดไว้แบบนี้นะครับ การลบก็เช่นเดียวกัน g of x f ก่อน f of x ลบ g of x นะครับลบ ก็ square root 4ลบ x ลบ square root 3บวก x บวกกันไม่ได้ก็ติดไว้แบบนี้นะครับ การคูณ f of x คูณกับ g of x ครับ ก็ root 4ลบ x เนี่ย คูณกับ root 3บวก x การคูณนี้ถ้าเป็นเครื่องหมาย root ก็คูณกันได้นะครับ เหมือนกับ root 2คูณ root 3นี้ก็ได้ root 2คูณ3แบบนี้นะครับ ก็ซึ่งเท่ากับ root 6แบบนี้นะครับ ก็ข้างในมาคูณกันก็จะเป็น square root 4ลบ x คูณกับ3บวก x ภายใต้เครื่องหมาย root นะครับทำต่อไปก็จะได้ square root ของ4 3 12 4 3 4คูณ x เป็นบวก 4x ลบ x คูณ3ก็เป็นลบ 3x ลบ x คูณ x ก็เป็นลบ x กำลัง2นะครับ ทำยุบพจน์ก็จะเป็น 12 แล้วก็บวก x ลบ x กำลัง2ออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนี่คือการคูณ เสร็จแล้วการหาร ก็ f of x หารด้วย g of x ครับ f of x ก็คือ square root 4ลบ x หารด้วย square root 3บวก x ครับ เครื่องหมายหารก็คล้ายๆแบบนี้นะครับ จับหารกันได้นะครับ ก็เป็นเครื่องหมายหารรวมไปเลยนะครับ ก็จะเป็น4ลบ x หารด้วย3บวก x ก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปพิจารณา โดเมน เวลาพิจารณาโดเมนนะครับ ก็ต้องดูทั้ง2อันนะครับ ถ้าทั้ง2อันทั้ง2ฟังก์ชันเนี่ยเป็นจำนวนจริงก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่า ในกรณีนี้ทั้ง 2 ฟังก์ชันเนี่ยมีข้อกำหนดอยู่นะครับ ลองดูอันแรก โดเมนของฟังก์ชัน f เป็นยังไง โดเมนของฟังก์ชัน f เนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คืออยู่ใต้ root นะครับ เครื่องหมายตัวเลขที่อยู่ใต้ root เนี่ย square root เนี่ยเป็นลบไม่ได้ ก็แปลว่าต้องเป็นบวก เป็น0หรือเป็นบวกเท่านั้น จากการที่เป็น0หรือเป็นบวกก็แปลว่า 4 เจ้า 4 ลบ x เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เราก็จัดรูปซะหน่อยนะครับ เราก็ลบ4ทั้งสองข้างนะครับลบ4ลบ4ก็จะได้ลบ x เนี่ย นี่ก็ตัดกันนะครับ มากกว่าเท่ากับลบ4อยากให้ลบหมดไปนะครับ ก็คูณลบ1เข้าไปลบ1คูณเข้าไปก็จะเป็น x ลบ1คูณลบ x ก็เป็น x นะครับ เวลาลบ1คูณทั้งสองข้างก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นอย่างนี้นะครับกลับเป็นตรงข้ามจากลบ4ก็กลายเป็น4ถ้าเราเขียนเส้นจำนวนก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ4ตรงนี้นี่4น้อยกว่าเท่ากับ4ก็ไปอย่างนี้นะครับ นี่คือโดเมนของฟังก์ชัน f นะครับ df ดูฟังก์ชัน g บ้าง ฟังก์ชัน g โดเมนก็เช่นเดียวกันมีข้อกำหนดว่าอยู่ใต้เครื่องหมาย square root นะครับ ก็ต้องบอกว่า3บวก x เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ เป็นลบไม่ได้นะครับ ต้องมากกว่า 0 อยากให้ 3 หมดไปนะครับ ก็ลบ 3 ทั้งสองข้าง ลบ 3 นี่ก็ตัดกันก็ได้ x มากกว่าลบ3นะครับ เขียนเป็นเส้นนวลก็อย่างนี้ลบ3มากกว่าลบ3ไปทางนี้นะครับ มากกว่าเท่ากับลบ3โอเค นี่คือโดเมนของ g dg ทีนี้ เวลาเอาฟังก์ชัน 2 อันมา operation กันทั้งบวกลบคูณหารนะครับ ก็ต้องพิจารณาอย่างเช่นอันนี้ f บวก g f ลบ g กับ f คูณ g ได้ 3 อันนี้ โดเมนก็ยังเหมือนเดิมก็คือต้องเอา 2 โดเมนของทั้ง f และ g มาพิจารณาร่วมกันนะครับ เวลาพิจารณาร่วมกัน ก็เขียนเป็นเส้นนวลก็ดูง่ายขึ้นนะครับ นี่คือ 4 โดเมนของ f เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ 4 โดเมนของ g โดเมนของ g คืออ๋อเขียนผิดข้าง ขออภัยครับ 4 ต้องอยู่ตรงนี้ลบ3อยู่ตรงนี้ โดเมนของ g นี่ น้อยกว่า4โดเมนของ f น้อยกว่าเท่ากับ 4 ไปทางนี้ใช่ไหมครับ โดเมนของ g มากกว่าเท่ากับ 3 ไปทางนี้ ทีนี้เวลามาอยู่ด้วยกันก็ต้องเอาโดเมนทั้งสองอันร่วมกันนะครับ การที่โดเมนมาอยู่ร่วมกันก็คือเอามา intersect กัน ส่วนที่ intersect กันก็คือ2ส่วนที่ทับกันเส้นจำนวน 2 ที่ทับกันนะครับ ก็คือส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ เวลาเขียนก็คือ x เนี่ยอยู่มากกว่าหรือเท่ากับลบ3แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4นะครับ ถ้าเขียนเป็นช่วงก็คือลบ3ถึง4นะครับ นี่คือโดเมนของ f บวก g f ลบ g f คูณ g นะครับ และรวมมาถึง f หารด้วย g ด้วยนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเจ้า3บวก x เนี่ยคราวนี้เป็น0ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นส่วนนะครับ พอ3บวก x เป็น0ไม่ได้แล้วไม่เท่ากับ0ดังนั้น x เนี่ยก็ต้องไม่เท่ากับลบ3 3ย้ายมาเป็นลบนะครับ x ก็ต้องไม่เท่ากับลบ3นะครับ ก็ตัดอันนี้ออกไปนิดนึง โดเมนของ f หารด้วย g เนี่ยก็คือลบ3ถึง4แบบนี้นะครับ แต่ว่าโดเมนของ f บวก g โดเมนของ f ลบ g โดเมนของ f คูณ g เนี่ยเท่ากันก็คือลบ3ถึง4นะครับ ก็ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเอง เวลาหารกันต้องพิจารณาตัวที่เป็นตัวหารด้วยว่าต้องไม่เท่ากับ0โอเค คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ สวัสดีครับ